สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องในชุดรอบเช้าของเรานะครับ ก็มาพบกับพี่ๆสมาชิกแล้วพี่นะสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องพี่นะในชุดรอบเช้านี้นะครับ ก็ต้องใช้ว่า เป็นรอบที่เป็นพระที่หลักๆนะครับเน้นๆเนื้อแน่นอนสำหรับในชุดนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับโทรเข้ามาผมได้เลย เน้นย้ำโทรจะไวกว่านะครับในชุดรอบเช้านี้นะครับโทรจะไวกว่านะครับ สนใจองค์ไหนนะครับแล้วโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รายการแรก พี่นะเอาเป็นองค์นี้ดีกว่า นะครับองค์นี้ดีกว่าพี่นะครับหลวงพ่อปาน นี่แท้ดูง่ายนะครับ วัดบางนมโคนะด้านบนเขียนคำว่าดีนะครับแหมแค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วพี่เห็นไหม นะครับเขียนคำว่าดีนะครับต้องดีแน่นอนสำหรับองค์นี้ เอาไป300 บาทนะครับไม่ต้องรุนแรงอะไรมากมายพี่นะครับราคาแบบนี้นะครับราคาเบาๆ300 บาทนะครับ เนี่ยผมไม่ได้นี่มาพี่ในรอบเช้านะเป็นพระสมเด็จกับพี่อันนี้เนื้อผงพุทธคุณเลยไม่ต้องไปกลัวเก๊พี่ดูเนื้อเนี่ย นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับไม่ต้องไปกลัวเก๊เลยพี่นะครับเอาเนื้อแบบนี้เนื้อชัดเจนมาก นะครับแค่ว่า จะเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะครับ โอ้เนื้อสวยมากองค์เนี้ย ผมไม่ได้แกะกรอบออกเลยนะแล้วด้านหลังเขาใส่รูปเนี่ยรูปหลวงพ่อเงินบางคลานด้วยเนี่ย ก็เจ้าของเขาแขวนเนี่ยพี่นะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะแต่ก็เอามาแบ่งปันให้พี่สมาชิกในชุดรอบเช้านะ เนี่ยรูปหลวงพ่อเงินบางคลานพี่นะครับรูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มาพร้อมกับพระสมเด็จเขาใส่คู่กันแบบนี้พี่เอา300 บาท นะครับไหนๆเขาก็ใส่คู่กันแล้วพี่นะครับอันนี้พ่อท่านคล้ายอันนี้เขาเรียกว่าหล่อเล็ก เนี่ย หลวงพ่อคล้ายปะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูดิ เนี่ย เนื้อเดิมๆพี่นะครับพระแบบพระดูง่ายอ่ะ เนี่ย เอา300 บาทนะครับอันไหนที่พอจะ แบ่งปันได้นี่ผมแบ่งเลยนะครับไหนที่พอแบ่งได้แล้วแบ่งเลยพี่ในรอบเช้านะแล้วก็องค์นี้ เป็นหลวงพ่อพรหมพี่ระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลังยัน นะครับหลังยันครับพี่ปกติจะเขียนเป็นตัวหนังสือนะอันนี้เป็นหลังอักขระเลย ก็ไม่ค่อยได้พบเจอด้วยดิ เอา300หลวงพ่อพรหมนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่แล้วก็เป็นพระปิตาบ้างดีกว่านะครับอันนี้จะเป็น หลวงปู่เหมือนหลวงปู่เจียมแน่นอนพี่นะครับเนื้อแห้งแก๊กเลย นะครับผมว่าน่าจะเป็นไม่หลวงปู่เหมือนก็หลวงปู่เจียมพี่ดูเนี่ยหลังจะเป็นยันตัวนี้พี่ หลวงปู่เหมือนวัดกำแพงปะใช่ไหมในยันตัวเนี้ยมีหลวงปู่เหมือนก็หลวงปู่เจียมบางทีผมสับสนนะพี่นะแนวเอาจริงๆนะบางทีสับสน แต่พระพี่ได้เดิมแน่นอนนะพี่นะเอา300นะครับจะปู่เหมือนปู่เจียมก็นะครับใครที่ดูขาดก็จัดไปพี่ นะครับใครที่ดูขาดก็จัดไปนะครับหลวงปู่ทิมเนื้อผงพายกุมารครับพี่นะครับดูเนื้อเนี่ยเป็นก้อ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 นเลยพี่ นะหลวงปู่ทิมนะ แต่จริงๆผมก็ว่าพระแบบ พระได้เดิมนะพระได้เดิมพระได้ธรรมชาติเลย เนี่ยรอยจีวรเดิมๆนะ เอา300พี่นะครับหลังรูปเหมือนมีจีวรด้วย หลวงปู่ทิมครับพี่สมเด็จนะตะกรุด1 ดอก300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็ องค์เนี้ยพี่นะผมดูเป็น อาจารย์นองนะอาจารย์นองนะพี่ดูดิ พี่พระนี่ไม่ใช่พระของเล่นนะนี่ดูเนี่ย นะครับไม่ใช่พระของเล่นนะพี่นะผมดูเป็นอาจารย์นองนะ ไอ้เก๊ไม่เก๊อยู่แล้วล่ะพี่นะครับแต่แค่ว่าเขาออกปีไหน เนี่ยพี่ดูรอยกดเดี๋ยวกดยังปิ้นหลังเลย นะกดยังปิ้นหลังเลยพี่ นะครับดูเดี๋ยวมีก้อนๆด้วยนะเนี่ย เอา300นะครับ300 บาทนะครับคือได้มาเราก็แบ่งนะครับได้มาเราก็แบ่งอันนี้เป็นพ่อโตวัดเนิน เม็ดนี้วัดเนินเท่านั้น สวยจริง นะครับสวยจริงครับพี่เม็ดนี้ต้องวัดเนินเท่านั้น นะครับหลวงพ่อโตวัดเนิน โอ้โหไง ที่สุด นะครับเป็นไงพ่อโตวัดเนิน นะครับเข่าท่านจะโค้งๆกระดกกระดกเอา300พ่อโตวัดเนินนะเอาไป300 บาทนะครับพ่อโตวัดเนินแล้วก็ หลวงพ่อเดิมดีกว่านับเนื้อปากก้าเนี่ยกรอบเดิมนะครับดูพระชุดนี้ชุดใหม่ทั้งชุดนะพี่นะครับนี่อัปปาก้าเลย นะครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพครับพี่นะครับรูปหล่อปั๊มเนื้ออัปปาก้า หัวอัปปาก้าไปโคตรจี๊ดเลยพี่ดูดิ เปี้ยเลยเนี่ยดูในกรอบต่อหน้าหลวงพ่อเดิมมันศักดิ์สิทธิ์นะครับมาแบบนี้เลย ผมก็จัดให้เลยนะครับไม่ต้องถอดดูง่ายดี เนี่ยกรอบที่เขาแขวนที่เขาใช้จริงๆพี่เอา500พ่อเดิมนะครับ ผมเชื่อว่านะครับราคาต้องเกินนี้แน่นอนนะครับราคาต้องเกินนี้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็น วัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ย การตัดก็รู้แล้วพี่พระดูง่ายอ่ะนะครับค่าแป้งเดิมๆเลยนะครับการตัดก็ดูง่ายอยู่แล้วอ่ะนะครับค่าแป้งเดิมเลยอ่ะ เฉลิมพระเกียรติ ผมก็ไม่ได้เอารุนแรงหรอกพี่แนวไหนพอจะแบ่งกันได้เราก็แบ่งกัน เห็นไหมไหนที่พอจะแบ่งกันได้เราก็แบ่งกันพี่ องค์นี้ผมเอา300นี่ก็ดูง่ายพี่ค่าแป้งเดิมพระไม่ใช่พระถอดเห็นไหมดูการกดดิดูเส้นซุ้มดิ เส้นซุ้มหนาตึกเลยเป็นแท่งเลย เห็นไหมดูการกดพิมพ์ดิมันไม่ใช่พระถอดนะพี่พระกดพิมพ์จริงๆนี่ไม่ต้องหลงทางครับพี่300นะครับเฉลิมพระเกียรติดูง่ายๆนะครับเฉลิมพระเกียรติดูง่ายๆนะครับแล้วก็หลวงพ่อทบก็พี่แอปเปิล นี่ก็เขาเรียกนิกเกิลแบบแห้งๆเลยนะหูประคำเป็นเม็ดเลยพี่ดูเลย แห้งหิ้งเดิมนะครับประคำเป็นเม็ดเลย ปี18เพชรบูรณ์นะพี่วัดช้างเผือกเอา500นะครับ500 บาทนะครับ500แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่ยิ้มนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ ก็ได้ละพิมพ์สังกระจายพิมพ์อุ้มท้องนะครับก็จะมีความหลากหลาย เนี่ย เห็นไหม เอา500ปู่ยิ้มนะครับปู่ยิ้มก็พี่ไป500 บาทนะครับ ปู่ยิ้ม500นะครับ โอ้โหนี่ก็ถือว่าพระก็เยอะพอสมควรนะนี่ อันนี้วัดปราสาทพี่อันนี้ดูง่ายเนี่ยนี่เนื้อเทาเนี่ยนี่วัดปราสาทเลยเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเดี๋ยวอันนี้ผมแกะให้ดูเลยนะเนื้อแกะคือได้เพิ่งได้มาในรอบเช้านี้พี่พระแท้นะครับวัดปราสาท นะครับเนื้อเทานิยมด้วยนะครับเทารังเมงนะ เอาไป700นะครับ700 บาท นะครับนี่ดูง่ายพี่พระบางทีแกะให้ดูเลยนะไม่ต้องมาเขาเรียกไม่มีหมกนะครับแกะแบบเปิดๆเลย แกะแบบเปิดๆเลยพี่นะครับไม่มีหมก แล้วก็ สำหรับ องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นอันนี้จะเป็นของ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลวงพ่อเนี่ยพี่ชัยนาทอ่ะ ลืมชื่อซะอีกแล้วนะครับลืมหลวงพ่อโตวิหารทอง นะครับนี่ครับพี่เป็นพิมพ์พระนอนนี่คือพระแท้นะครับ ดูภาพได้เลย นี่มีในหนังสือครับพี่ในระบบก็มีนะครับใน Google ก็มี นะครับอันนี้คือน่าจะ ผมซื้อมาเป็นเลี่ยมสามห่วงเก่านะครับผมไม่ได้มาแบบว่าแกล้งมานั่งมโนนะ อันนี้เขาเลี่ยมมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือพระที่ดูง่าย นะครับคือปู่สุขเสกอยู่แล้วพี่ก็รู้อยู่นะครับเอาซื้อหนักเอา700อ่ะเช้า แบ่งเลยดีกว่าเอาไป700 บาท นะครับผมว่าเป็นพระที่น่าศึกษาและน่าสะสมองค์นึงเลยพี่นะครับเป็นพระที่น่าศึกษาและน่าสะสมองค์นึงเลยพี่ นะครับแล้วก็ องค์ต่อไปอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดพี่24นะพิมพ์พระรอดไหมพิมพ์เล็กนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรพี่ แต่โดยส่วนตัวนะพี่นะคือทางเราชื่นชอบหลวงปู่ทวดอยู่แล้วนะครับ ก็จัดเนี่ยเจออย่างเงี้ย เจออย่างนี้ไม่จัดไม่ได้ เห็นไหมเจออย่างนี้ไม่จัดไม่ได้ เอา500นะครับนี่500 บาทนะครับปู่ทวด แล้วก็อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะครับซึ่งเราได้มานะดูเนี่ย จริงๆเนี่ยดูเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวัดอะไรนะ คือเขาลงรักมาด้วยพี่เรารักแห้งแก๊กเลยดูดิ ยังไม่ได้หาข้อมูลพี่เพิ่งได้มาเนี่ยนะครับเพิ่งได้มาเลยพี่ต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ยไม่มีการหาข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับได้มาผมก็ลงให้เลยเนี่ย แล้วเขาลงรักไว้พี่ โหแล้วโคตรเก่าเลยนะ คือพระจริงๆก็คือว่าพี่ก็มองออกว่าพระมันแท้อยู่แล้วแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะครับยังไม่ได้หาข้อมูลเลยนะ พระดูง่ายๆเลยเอา500เนื้อดิน นะครับเนื้อดินเอา500 บาทนะครับนี่หลวงปู่ทวดเนี่ยต้ององค์นี้พี่นะแกะกรอบให้ดูเลยนะรอยน้ำ02เนี่ยหน้าตาไม่มีผิดพิมพ์มันจะเป็นหน้าตาจมูกปากเส้นหน้าผากและก็เนื้อว่านนะครับคาบ ทุกอย่างกับพี่ลงตัว หาซื้อในราคาหลักนี้ไม่มีแน่นอนครับพี่ เนี่ย ดูดิ กูเก่าจริงเอา900นะครับรอยน้ำ น่าใช้กับพี่รอยองค์แบบนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับของเล่นเขาจะทาทองไอเป็นเนื้อดำๆทาสีทองทองนะครับก็จะเป็นทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวหลังจะซื้อเทียบให้ดูนะครับถ้าเจอนะ อันนี้คือแบบเดิมๆครับเอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็พระปิตาครับพี่นี้หลวงพ่อเขาเรียกอะไรหลวงพ่อแก้วนะ องค์นี้พี่นะครับเป็นองค์ที่อยู่ในเลี่ยมเลยนะผมแกะระเบิดออกให้ดูเพราะว่าอะไรไหมมีคราบทองเนี่ยพี่เห็นคราบทองไหม เขาปิดทองไปตั้งแต่ดั้งเดิมเขาเลยนะครับผมก็เลยว่าต้องแกะให้พี่ๆสมาชิกได้ดูเลยนะครับ นี่พ่อแก้วเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับอันนี้เก่าถึงยุคจริงๆนี่ทองเดิมยังอยู่เลย มันก็อยู่ที่การคาดการณ์แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะเพราะว่าความเก่าแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับถ้าใครรู้ว่าเก่านะครับจัดได้จัดนะเอา700นะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ700 บาทแล้วก็องค์นี้ อันนี้จะเป็นคำข้าวรุ่น2นะผมได้มา2องค์เลยนะได้มา2องค์ที่คำข้าวนะพี่นาบ้านนี้นะนี่ดูเนี่ย เนื้อมาตรฐานพี่เนื้อโซนนิยมเลยคำข้าวรุ่น2มี2องค์พี่สวยเท่ากันเขาเก็บมาด้วยกันเลยนะพี่ดูดิโซนเนื้อเดียวกันเลย นี่ด้านหลังเนี่ย หลังเขาจะกดลึกแล้วองค์พระจะคมนะครับจะไม่เบลอเห็นไหมหลังกดลึกเนี่ย มีแขนมีเม็ดข้างแขนเห็นไหมนี่คือรุ่น2จะเป็นเม็ดข้างแขนเห็นไหม ดูง่ายๆพี่นะครับองค์ละ500เผื่อท่านใดอยากได้คำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำไปไว้ใช้พุทธคุณเนี่ยพี่ องค์ละ500 บาทนะครับผมมีอยู่2องค์ เนี่ยผมมี2องค์นะเอาองค์ละ500 บาท นะครับนี่เก็บไว้ให้นะครับผมได้มาอย่างนี้ก็ให้เลยนะครับให้เลยแล้วก็มีวัดเกต แนววัดเกตองค์นี้นะพี่ดาสภาพเขาแขวนเขาใช้อะพี่เห็นไหมด้านหน้าผิวอาจจะเปิดนะครับด้านหน้านะผิวอาจจะเปิด แต่นะครับอย่าลืมนะเพราะว่าพระแบบนี้พี่คือพระแขวนพระใช้เขาจริงๆนะครับไม่ได้มาแบบสวยกิ๊บกราฟหรอกพี่นะครับนี่คือพระแขวนพระใช้ผมเอา300ถือว่าผิวเปิดแล้วเราก็แบ่งให้นะครับไม่ได้แบบว่าจะเอาราคาเต็มนะเอาไป300วัดเกตนะครับเห็นไหม คือช่วงเช้ามันได้มาไม่เยอะนะครับวันนี้ก็มาแบ่งกันเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพระลีลาอย่างเงี้ย ลีลาชัยนาทไหม พระแบบไม่ใช่ว่าพระมันดูไม่ง่ายพระดูง่ายนะ เนี่ยลีลาเนี่ยพี่นะครับน่าจะเป็นชัยนาทนะ ซึ่งดูโดยรวมก็เป็นพระแท้อยู่แล้วซึ่งถ้าถามจากความเป็นจริงอะนะครับมันก็อยู่ที่ว่าเราจะสะสมหรือเปล่าเท่านั้นเองพี่ เนี่ยมันเป็นพระในบ้านเขาไงนะครับบางทีเขาเก็บไม่ดีอาจจะมีรอยกระเทาะเก่าก่อนหลุดล่อนนะครับตามกาลเวลาเนาะ เนี่ย พระดูง่ายดีเอา300ซื้อแท้ไปดีกว่านะครับมันได้เปรียบนะครับซื้อแท้มันได้เปรียบนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยอันนี้ปี05นะเนื้อเขาเรียกเนื้อชานหมาก เนี่ย นะหลวงพ่อทบ05เนื้อชานหมากเนี่ย หมากต้องแห้งนะดูดิเห็นไหมมันต้องแห้ง05พี่พระ50-60 ปีนะครับมันจะไม่แห้งได้ไงอ่ะ <laughs> นะครับมันจะไม่แห้งได้ไงล่ะพี่05เนี่ยหลังยันเนี่ย เห็นไหม05หลังยันเนี่ย เอา900พี่พอทบนะครับหายากนะครับคำนี้เลยหายากแล้วก็องค์นี้นี่เลี่ยมเงินโบราณด้วยเนี่ยหนองหลวงพี่หล่อโบราณ คือพระอาจจะแบบไม่ได้สวยแบบขนาดเลิศเลอ perfect นะแต่แค่ว่าพี่ได้ธรรมชาติเลยอะนะครับและราคาเนี้ยนะเลี่ยมเงินนะ900ไม่มีแน่นอน การันตีได้เลยพี่ไม่มีแน่นอนนะครับแค่องค์พระนี่ก็เกินแล้วพี่นะแค่องค์พระเนี่ย ฟอร์มพระแบบนี้พี่ไปเดินหาได้เลยยังไงก็เกิน อันนี้ผมแบ่งให้นะครับถือว่า อะไรที่เราแบ่งกันได้นะพี่นะในชุดรอบเช้าเราจะแบ่งให้นะครับแบบนี้นะพี่นะเอา900ใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้พี่ปิดก่อนได้ก่อนปิดก่อนได้เปรียบเลยนะครับผมไม่ดึงนะครับใครปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อแก้วองค์นี้ก็ดูง่ายดูเนื้อกะลาเดี๋ยวไหมดูทองทองแห้งทองเก่าทองเดิมนะพี่นะเป็นร่องรอยในการปิดทองเดิมๆมาเลย เนี่ยดูดิ เอา500นะครับเอา500แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อจงนะพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะนี่ ผมก็ได้มารอบเช้าไปเนี่ยนะผมก็เลยไม่ได้ดึงผมเล่นให้เลยอ่ะ นี่เหรียญพ่อจงเนี่ยพ่อจงก็300นะครับอันนี้จะเป็นของพ่อเฮงนับเสือในสีผึ้งเลยพี่ คราบสีผึ้งยังติดในซอกลึกอยู่เลยตามหางตามอะไรนะ เนี่ยนี่คือเสือตะปบเหยื่อนะครับหลวงพ่อเฮงเขาดินนะ นี่ดูดิดูคราบสีผึ้งแห้งๆเลยนะ นี่ คราบสีผึ้งแห้งๆเลยพี่ นะครับน่าจะเป็นงอแกะครับพี่นะงอแกะครับพี่หลวงพ่อเฮงนะ ไม่งอก็เขี้ยวอ่ะนะครับเอา900ราคานี้ไม่มีแน่นะครับพระดูง่ายนะครับตัวเล็กส่วนมากเขาไม่แกะขายหรอกพี่นะมันแกะยากนะครับไม่ใช่หรอกมันแกะยากแล้วก็องค์นี้นี่พ่อเงินนี่5ชายเนี่ย นี่ดูคราบสนิมคราบโลหะเนี่ย หลวงพ่อเงิน5ชายครับพี่5ชายแบบเอาแบบว่าเอาแบบดูง่ายเลยอ่ะเอาแบบดูง่ายดูจบนะครับนะดูง่ายดูจบเนี่ยพ่อเงิน5ชายเนี่ย ดูเดี๋ยวว่าความเก่าดูรอยตะไบดูร่องรอย คราบเหือคราบใครรอยแขวนรอยใช้ เอา เท่าไหร่เดียวเอา700ไม่ต้องแรงนะครับ700 บาทนะครับ700แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นพระร่วงนั่งนะครับนะเนื้อตะกั่วสีแดงครับพี่นี่ลพบุรีนะ มีกรุ อะไรบ้างนะผมลืมชื่อพี่ ช่างกลกรุอะไรคือผมลืมชื่อกรุจริงต่อหน้าหลวงพ่อเลยพี่แล้วพระดูเลยสนิมเดิมๆด้วย เดี๋ยวผมจะแกะให้พี่ๆได้รับชมนะครับเดี๋ยวจะแกะให้พี่ๆได้รับชม นะครับเพราะว่าพระ ของเขาพระเดิมๆเลยพี่อยู่ในกรอบอันนี้ต้องใช้ว่ากรอบแขวนกรอบใช้นะดูดิ น่าจะเป็นตลับแบบดีๆอย่างดีไม่ใช่ตลับแบบทั่วไปครับเนี่ยนี่ผมก็ยกเข้ามาเลยเนี่ยดูดิเนี่ยพระมันดูง่ายพี่ดูดิ เนี่ยเห็นไหมพระมันดูง่ายสนิมแดง เห็นไหมพี่เห็นไหมพระดูง่ายนะครับสนิมแดงอันนี้เป็นหลังอันนี้ว่าใช้ว่าหลังลายผ้าเลยนะ เนี่ยนะครับมันไม่ใช่พระแบบ ทั่วๆไปนะพี่นะพร่วงนั่งเอา700นะครับ700 บาทนะครับโอ้โหพูดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นราคาที่ใช้คำว่าแบ่งกันนะแล้วอันนี้ทองเดิมเนี่ย นำมาฝากครับพี่ในยามเช้านะครับได้มาหนึ่งองค์นะครับนี่คือทองเดิมๆเลยนะครับนำมาฝากนะครับพี่ดูทองเด้ พี่ดูทองพี่ดูคราบนะครับร่องรอยคราบความเก่านะครับคราบน้ำว่าน นะครับร่องรอยคราบความเก่าและคราบน้ำว่านนะครับสำหรับองค์นี้เอาไป300แบ่งอีกองค์นึงนะครับ300 บาทนะครับอันนี้เป็นมีดอาคมนะครับผมมาแบ่งให้นะในชุดช่วงเช้าครับพี่นะเป็นมีดเครื่องมีดหมออะนะครับนะเป็นมีดหมอมีดอาคมอะนะครับซึ่งถ้าถามว่าความเก่าขนาดไหนอะต้องใช้ว่าสุดยอดเลยล่ะนะครับมันไม่ใช่พระทำเทียมเลียนแบบพี่นะครับมันเป็นมีดอาคมผมก็ไม่มั่นใจเจ้าของนะเขาบอกหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับไอ้นี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเอกลักษณ์เขาดูตรงไหนนะแต่ผมชื่นชอบความเก่าครับพี่เก่าแบบนี้ทั่วไปไม่มีแน่นอนนะครับดูดิฝักด้ามไม้ฝักไม้นะครับก็เอาในราคาที่แบบว่าสามารถจับต้องได้นะเอาไป500นะครับถูกกว่าทั่วๆไปเยอะนะครับแบ่งให้พี่นะมีชาวบ้านนะครับ เอาไป500 บาทนะครับเอาแบ่งได้แบ่งนะครับชุดเช้านะนี่ครับพี่นะครับมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะเอาไป500 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดเลยพี่นะครับเป็นพระสมเด็จฐานแซมครับพี่นะครับโอ้โหดูเนื้อเนี่ย เป็นไง เอาดูเนื้อก่อนได้นะครับของดูได้พี่นะครับลองดูเนื้อก่อนนะครับฐานแซมวัดระฆังครับพี่นะครับเป็นไงขอบข้างปีแย้ร้าวด้านนะครับด้านหลังครับพี่เนื้อใสหนึกนุ่มนะครับมีเม็ดมวลสารอย่างชัดเจน คือไม่ใช่แบบพระแบบสเปซสปานะที่จัดให้นะได้มารอบเช้าพี่ฐานแซมวัดระฆังนะครับเส้นซุ้มคมกิ๊บการกดพิมพ์ได้สวย700 บาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ